เอ้วันนี้อยู่ใน Roblox กับ map Anime Crusaders เหมือนเดิมสวัสดีจะมารีวิวตัวละคร Toji นั่นเองนะครับผมเป็น passive Radiant นะครับ ก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครในตู้นะครับผมสวิธีการอีโบ ลงดิจิสเตทด่านชิบุย่านั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัดเลือดนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน passive ของ ตัว Toji กันเลยดีกว่าครับ passive แรกนะครับ ก็คือ Unnatural Position นะครับ ก็คือ การโจมตีเนี่ยทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะ bleed หรือเลือดออกนั่นเองนะครับผม 30%นะครับ แล้วก็จะมี damage over เนี่ยแบบ damage ที่แบบทิ้งท้ายไว้สำหรับการตัดเลือดเนี่ย30%ของ damage ตัวมันเองนะครับผมสมมติตี100นะครับที่ damage ไว้ 30 นะครับผม 3 วิก็เป็น 90 ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ passive ที่2นะครับก็คือเป็นอัปเกรดที่0ถึง4นะครับ ก็คือการยิงทุกครั้งของ Toji เนี่ยจะมีโอกาส critical เพิ่มขึ้น 2.5%นะครับผม สร้างความเสียหาย critical เนี่ย 100%นะครับ ต่อไปนะครับ เคิร์นูนะครับอัปเกรด4ถึง7นะครับผม การโจมตีของ unit นี้นะครับจะ มีโอกาส 2.5%ที่จะสร้างความเสียหาย True Damage 100%นะครับ แล้วก็วัดสุดท้ายนะครับผม Reject Killer นะครับอัปเกรดสุดท้ายนั่นเอง ทุกครั้งนะครับที่ Toji นะครับโจมตีศัตรูเดิมจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 2%นะครับสะสมได้สุดถึง 20%นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวนี้กันดีกว่านะครับผม ก็ damage อาจจะมีคลาดเคลื่อนนะเนื่องจาก passive เป็น Radiant นะครับผม ไปดูกันครับขออนุญาตปรับตั้งก่อนเลย ไม่ใช่มาดู Toji กันเลยเดี๋ยวครับมา ท่าแรกนะครับโจมตีของเขาจะเป็น ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูมุมมองนี้โอเค ก็จะเป็นการเอาปืนยิงไปอย่างนี้นะครับอ่ะดูนี้รอบ แบบนี้เลยครับปึ๊บปึ๊บปืนยิงแบบนี้เลย อ่ะ damage ค่อนข้างแรงนะครับ แต่อันนี้เป็น passive Radiant ไม่รู้ว่าปกติแรงเท่าไหร่นะครับผมโอเคขึ้นไปครับ อันนี้เป็น passive แรกนะที่จะติดคี โอกาสติดคี2.5%นะครับ ไปเก็บเปลี่ยนขั้นนะครับ แล้วก็จะตีแบบใหม่นะครับเป็นงานเอาน่าจะยูอุนนะครับ นี่ผิดงานขออภัยไปเป็นแบบนี้นะครับดูอีกรอบ เนี่ยฟาดไปแบบนี้เลย นะครับผมอ่ะไปขั้นต่อไปครับ ท่าใหม่นะครับชื่ออีเวสเปียนะครับ ปุ๊บ ไปจะตีแบบนี้นะครับผม เพิ่มเอฟเฟกต์หน่อยแล้วกัน จะตีแบบนี้นะครับ นี่เลย ปุ๊บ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  นะวันนี้ นะครับ ได้มีค่อนข้างแรงนะ เรียกหวังชาติไปครับแต่ขั้น ยับยืดถ้าโยกิบาระนั่นเอง นี่ซี circle ส่วนใหญ่นะโซจินะครับ มี circle ส่วนใหญ่เลย ดูครับ นี่อ่านให้ดูข้างๆนิดหนึ่ง ปุ๊บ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  ท่าข้างเท่นะครับและ damage น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับตัวนี้ อ่ะ เก็ตเอ้ยอะไรเนี่ยบักอ่ะเก็ตตันมาที่เรียบร้อยนะครับผมก็ damage อยู่ที่ประมาณนี้ ถ้าไม่ใช่ part นี้นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นหมื่น 15,000 16,000ได้หรือเปล่านะครับหรือว่า17,000 18,000ประมาณนี้นะครับ อ่ะวันนี้สำหรับการรีวิว Toji นะครับ อาจจะรวดเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ตัวมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม โอเควันนี้กันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูตัวอื่นนะครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ